สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นต้มก๋วยจั๊บจ้า ซื้อสำเร็จมาเลยจ้า มื้อนี้ห่อละจักบาทมิตร
3 เอ้ย 25
15 บาทจ้านี่ เขาจะเป็นเส้นจั่งซี้จ้า เส้นน้อยๆ ใสๆ เขาจะเอาไปต้มจ้า ขาวๆ ไหมล่ะ
ก๋วยจั๊บอุบล
ใส อุ้ยเนาะ แม่นอยู่บ่แม่นอยู่แม่ เอ้ย อุบลอีหลีวะ
แม่น
จ้า มีกะสิมาแกะเป็นซองเป็นซองจ้า กินสามคนจ้า ซื้อมาสามซอง
มื้อนี้สิกินแข่งกันมื้อนี้
จ้า ขอให้ถ้วยมันเลยจ้า แต่ว่าก็สิไปต้มรวมกันจ้า นี่สำหรับต้มใส่หม้อจ้านี่ แม่เอาไปนำบ่แม่
ก่อนบ่นอเสร็จแล้ว
อาจจะเป็นยังไงหมูแม่นี่
แม่น
จ้า ก็สิไปต้มกันเลยจ้า ง่ายๆ จ้า เมนูนี้จ้า ต่อไปก็ต้มน้ำมันเดือดๆ จ้า ก็เอาเส้นลงไปเลยจ้า คลิปนี้น้องเนยก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์จ้า ใส่ลงเลยมิด
ของเฮาล้างก่อนเด้อของเฮา
เอาแล้วก็ใส่ลงเลยแม่ นี่นะจ้า ก็สิลงมันครบสามห่อจ้า จ้า ส่วนสองห่อหลังกะมาล้างจ้าแม่ว่าเพิ่นอยากล้างว่าซั่น คือว่ามั่นใจเด้แม่มา ลงกันเลยจ้า ส่วนลงก่อนก็ใส่ละจ้าเส้น ลงขาวๆ สิ ต้มมันสุกแล้วก็สิขาวเลยใสเลยจ้า อันนี้ยังขาวนะก็ใสจ้า ต่อไปก็สิเอาพวกหมูยอจ้ามาใส่เลย แม่ว่าหมูซื่อจ้า ก็เอามาใส่เลยจ้า ที่เจ้าเตรียมให้ มีครบทุกอย่างจ้า พร้อมกินเลยเมนูนี้จ้า ต่อไปก็สิเอาลงเลยจ้า แม่ซุ่มเทิงบ่ถืกน้ำนะแม่ยินน่ะ เอาลงน้ำ
เดี๋ยวสิคน สิคนอยู่
อันนี้ใส่ตะ <laughs> กามฮ้อนบ่ได้จ้า นี่แม่
ย่านบ่สุก
จ้า
น้ำลาย
ต่อไปก็รอให้เส้นมันสุกจ้า เมนูนี้ง่ายๆ อีหลีจ้า โอ้ยจ้า เบิ่งเห็นเส้นใกล้ๆ ใสน้อยก็สิใสจ้า จ้า ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยจ้า ต้มประมาณ 5 นาทีจ้า มามิด
แม่น
จ้า ก็สิมาแยกใส่ถ้วยไผถ้วยมันจ้า ว่าที่นี่มีสามถ้วย โอ้ กึ๊บ
เป็นชุดไผชุดมัน จ้ะ จังบ่ได้แยกลูก
ชุดไผชุดมันแล้ว
ผสมกัน
โอ้ นี่ก็สิเป็นกระเทียมจ้านี่ ให้ความหอมจ้านี่
ที่หลานโรยใส่
นี่ก็สิเป็นพริกจ้า ไผอยากกินเผ็ดแหน่ก็ใส่หลายๆ จ้า ไผบ่อยากกินเผ็ดก็บ่ต้องใส่ก็ได้จ้า มันจะเป็นเครื่องปรุงมันนี่ล่ะจ้านี่ เกี่ยวกับเครื่องต้มนี่ล่ะจ้า ปรุงรสชาติมันจ้านี่ ก็ให้มีดเพิ่นตักใส่ถ้วยจ้า บัดทีนี้ น้องฟางก็อยากละจ้า โอ้ ถ่าแล้ว โอ้ย เอาไหมอะ ถ้วยหนึ่ง คลิปนี้คลิปง่ายๆ จ้า ง่ายอีหลีจ้าคลิปนี้
แต่ก็แซ่บดิ
แซ่บจ้าเมนูนี้
กินเบาๆ
กินแข่งกันจ้ามื้อนี้ ไผสิเบิดก่อน นี่ ตอนกินก็สิโดนจักหน่อยจ้า เพราะว่าตอนเฮ็ดนี่
บ่หลายเนาะ
คราวเดียว
คือเฮามาซื้อต้มเองเลยเนาะ โอ้ สั่งฟังว่ะ
จ้า จ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้า มีดก็เทใส่ เอ้ย เทใส่ถ้วยเรียบร้อยจ้า นั่นก็สิไปนั่งกินกันเด้อจ้า นั่นสิปรุงตอนกินเด้อจ้า นั่นก็สิตั้งกล้องเด้อจ้า บัดทีนี้
สวัสดีจ้า กินต้มก๋วยจั๊บมื้อนี้ ต้มก๋วยจั๊บอุบล ขั้นตอนปรุงก่อน ไม่บ่อนมีดมาปาดโลด
ไม่มีห้อยสีอยู่บ่แม่
หือ
ไม่มีตัวสีอยู่บ่
โอ้ แม่บ้านนอกเนาะ
กัดเลยบ่มีด
มันก็บ่ทอมีดตัดล่ะลูก
สวัสดีจ้า มาจ้า มากินกันจ้า บัดทีนี้ โอ้ นี่จ้ะ
ใส่
เนี่ย นี่ก็ใส่กระเทียมก่อนจ้ะ มีกระเทียมมาแม่ ไม่มักจ้ะ ใส่เบิดเลยนี่
พริกบ่ใส่เนาะน้องฟาง
จ้ะ นี่จ้ะ มีห้อยสีอยู่ โอ้ พี่ดิ
เดี๋ยว
กัดเลยเด้มีด นี่จ้ะ
นัวแล้ว กินแข่งกันเด้อ
น้องฟาง จ้ะ
กินแข่งกันเนาะ เดี๋ยวแม่บ่ใส่เบิด อันนี้บ่ใส่เบิดเด้อ
โอ้ย เราไม่สิกินเบิดอีก มาแกะให้แม่
แซ่บอยู่ เครื่องปรุงมันก็นัว
กินน้ำมาฟัง ลูกเอาเร็ว
ย่างเดี๋ยวก็ไม่เหลือเนี่ย คนเลยก็ใส่หน่อยนะ
แต่กินจังซี่เนาะ แต่คนมักจ้ะ
แม่
เอาสันน่ะ
เดี๋ยวเห็นอยืนบ่ยอม
จ้ะ มาด้วยจ้า มากินกัน ซิมเบิ่งน้ำก่อนจ้ะ
สู่เหาะ มันก็เฮาซื้อมาต้มเองก็ได้หลายเนาะ ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าอันนี้มันก็แซ่บอยู่ ที่ได้พริก
พริกอะแม่
ฟางกินแข่งกันเด้อนี่
มามีแม่ เริ่มกินเลยเฮา
สั่นของฟาง <laughs> ประเดิมเลย
น้องเนยไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งมาจากว่า ให้ลดคำว่าจ้าลงแน่จ้า แล้วก็สิเฮ็ดลดให้จักหน่อยจ้า
เอา
นะ
นะสิ
แต่สิแบบบ่ค่อยบอกหลายนะคะวันนี้แบบสิเว้นไปแน่นะ อาจจะเว้าดูโหดจ้า อุ๊ย มากินกันเลย มันฮ้อน
เอา บ่ไหวเด้อ เมนูนี่ มันฮ้อน มันกินบ่ถนัดเนาะ ฟางเนาะ แซ่บอีหลี
จ้ะ
คนดูๆ ลูก โอ้ เนี่ยแพ้แล้วนี่มันฮ้อน
เนยชนะอาจจะนี่แม่
<laughs> กินบ่ได้เนาะ
เป่ากันแล้วจ้า จะไม่สิลวกปาก
ง่ายง่ายแซ่บๆ ทีนึง
แม่น ง่ายอีหลี
โอ้ย
เพราะว่าอ้วนที่มี
มันฮ้อนไหมฟาง
ฮ้อนได้ก็กินได้ดิ
กินเบาๆ ท้องเลย
แซ่บ
กินบ่ทันได้
เนยว่ามากินเผ็ดจ้ะ เลยบ่ใส่พริกหลาย <laughs> แต่เบิ่งของมีดแม่พริกเต็มหนึ่ง
พอดี
มากเผ็ดจริงอะ
มันก็พอดีมันลูกมันบ่ถึงกับว่าเผ็ดคัก
แซ่บ
แต่ว่าแม่กินบ่ได้ แม่กินบ่ทันได้ มันฮ้อน <laughs> เนยสนะ สนะ สนะนอก <laughs> น้องฟางเป่าอยู่นี่ หมู่กินเบิด มันสิทันได้กินบ่เนาะ
ฟางกินเองเป็นจ้า จักฮ้อนก็ต้องเป่าจ้า อุ้ย แซ่บบ่ฟาง แซ่บก็แซ่บ
ฮ้อนก็ฮ้อนนะฟาง
มันจะเป็นหมูมันไม่แม่
ฟางคันอาบน้ำมันอยู่มึง มันฮ้อนแล้วอาบให้ค่ำ
ๆ กระเทียมนี่หอมจ้ะ สุดยอดเลย ยำถูก เมนูนี่กินร้อนๆ จั่งแซ่บจ้ะ กินเย็นบ่แซ่บ
บ่ใส่ลูก พอแล้ว บ่ต้องจี้ไปเลย บ่พอใส่
ฮ้อนติแม่
น้องฟางแพ้คักๆ
โอ้ย ก็ยังบ่หลาย เอาฟางกันดีค่ะ
ฮ่าฮ่า
เออ ถามแม่ ถ้าเป็นไอ้ถ้าเป็นไปใส่วะ
ถ้าไปจุ่มเหยาะจ้ามื้อนี้ จุ่มเหยาะปลา ได้กุ้งมาบักหลายหนึ่ง
เอาแม่
ได้ปลาพร้อม หมู่เพิ่นแบ่งให้ ก็รอเบิ่งคลิปจ้า เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้สองคลิป เดี๋ยวนี้เพิ่นมาอาบน้ำแล้วเพิ่นไปกินนำหมู่อีกว่าซั่น ได้ปลาอีหยังบุเนี่ย ไปกินนำหมู่ก่อนว่าซั่น
แค่นั้นแหละ เราบ่ได้ไปนำวะ ฮ้อนจ้ะ ยามเว็น แดดแฮง ก็เลยอยู่เฮือนจ้ะ <laughs> ทีนี้ก็บ่ไปเลยว่าซั่น
ไปจุ่มเหยาะอยู่บ้านอิหยังก็วะ บ้านโคกสำราญ ไกลเติบอยู่จ้ะ
อะไร
ขี่ตุ๊กไป เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง คอยเบิ่งเด้อจ้ะ
ใส่อยู่เด้อมีด
แม่ยอมแพ้แล้วแม่กินบ่ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเว้าแม่ล่ะข้าวกินก่อน
แพ้เนาะ <laughs> มันฮ้อนอยู่ เนาะฟาง
แม่เฮ็ดเป็ดพร้อม
ปากแม่ลวกแม่กินฮ้อนบ่ได้
แซ่บ
เผ็ดมันก็พอกินไว้ได้อยู่
กินโดนแน่จ้าคลิปนี้เพราะว่าตอนเฮ็ดมันแป๊บเดียวจ้า
แต่ฮ้อนติ รอบออมมือให้น้องเนยก่อน
แม่ ไอ้คอมเมนต์ว่าน้องฟางลูกไผอะซั่นแม่
ลูกน้องชายจ้า
จ้า
พ่อเพิ่นเสียแต่เพิ่นอยู่ในท้องพุ่นล่ะ ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังอยู่ แม่เพิ่นก็อยู่ในบ้านนี่ล่ะจ้า
จ้า มาแล้วครับไข่เขา โอ้ย แม่เพิ่งกินได้จ้า <laughs> อะเพิ่งมีกินก้อนก็ได้จ้า
กำลังสิกินบ่ปิดโลดก็ได้
หืม มาไหม มาเฮียนเนยหลายจ้าวันไผขี่รถไก่กะเฮาเบิดจ้า
เอ๊ะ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  มาหน่อยรถเหยียบอยู่หรอก
จ้าคำสุดท้าย ท้ายดีจ้าครับนี่ เมืองจ้า สวยแล้วแม่สิชนะจ้าแม่ที่สอง
แม่ออมมือให้
น้องฟางที่สามจ้า
<laughs> มันฮ้อน โอ้ยตบมือมีการตบมือให้ใหญ่
จ้าคลิปนี้พ่อจง จ้าคลิปนี้พ่อจงกว่าจ้าในขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้าจะคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย อุ้ยหมาแม่ก็เฮาแท้
<laughs> พูดไปเฮาอยู่เฮียนนั่นตรงกันข้ามพุ่นแม่จ้า บ่เกรงใจแล้วบัดนี้เดี๋ยวเซาฮ้อนนี่
บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า